สวัสดีค่ะ มีรถขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ราคาไม่ถึงแสนนะใช้มากๆเลยนะคะ Chevrolet optra เครื่องยนต์ 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2004 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท เกียร์ออโต้ กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกลายไม้รอบคันเลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ มาทดลองขับได้เลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีแอร์เย็นมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะรถที่สวยนะ ไม่มีอุบัติเหตุด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้คันน่าใช้มากๆเลยค่ะ มีแม็กด้วยนะคะ ขับดีแอร์เย็น body สวยนะคะ ราคาเบาๆ 99,000 บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Chevrolet optra นะคะเครื่องยนต์ 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2004 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ